ณิชาเห็นว่าพี่ๆเป็นวงร็อกกันค่ะ แล้ววันนี้ มันเป็นละครกามเทพซ้อนกลซึ่งเป็นละครแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กณิชาก็เลยอยากให้มีภาพแบบดูหวานๆ soft ๆอยู่บนเวทีเลยมีของมาให้อยากให้ทุกคนพี่โน่เปิดก็ได้ค่ะ
โทษนะแค่เสื้อผ้าที่แต่งมานี่ยังไม่พออีกเหรอ
มันต้องมีพร้อมด้วย
ผมเป็นคนเปิดเองเลยเหรอ
อยากให้ทุกคน มาใกล้ๆตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
มา เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้ดนตรี ผมเปิดโชว์ได้เลยใช่ไหมแกะโบได้เลย
ได้ค่ะได้
เดี๋ยว
เขาสามัคคีกันดีมาก
พี่หันตูดให้คุณผู้ชมอยู่ มันอาจจะดูไม่เหมาะ โอเคพี่หันไม่ต้องห่วงนะคะคุณผู้ชมอยากเห็นหน้านะคะพร้อมกันค่ะ1 2 3นิชาลูกอ่ะคำอธิบายมาอ่ะ
คือมันจะทำให้เวทีดู soft ลงนะคะ แล้วก็ จาก ชื่อที่หนูได้ตั้งให้ใหม่ก็ขอให้มันใช้ในวันนี้ก็คือ Tono and the Duck แควกแควก ไม่คุณไม่โอเคเหรอ
คุณคิดว่าไอ้ชุดเกาหลีที่พวกเราต้องแต่งเนี่ยบวกกับไอ้เป็ดน้อยนี่อีก ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่น่าจะ ซอฟต์ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่แล้วนะครับ ขอบคุณนิชามากเลยที่
เดี๋ยวยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดคุณค่ะ ค่ะก็จะมอบเป็นของขวัญ ที่
คุณทำเลยคุณไม่เกรงใจหนวดพวกผมเลย
เริ่มจากพี่โน่นะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นี่ตัวใหญ่ที่สุดค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เบสถือแล้วน่าจะดู soft ลงเยอะ นี่ค่ะ ตอนเล่นดนตรีอยู่ก็วางไว้ข้างๆบน
ครับ อย่าเอาลงไอจีได้ไหมครับ ให้มันจบไปแค่ที่วัน
ทำไมอ่ะ
แล้วก็
อาย
ไม่อาย
นี่ของที่ฉันตั้งใจเอามาให้นะ
ได้เดี๋ยวพี่จะเอาวางไว้ตลอดเลย โอเคขอบคุณมากสำหรับตุ๊กตาเป็ด
เชิญเลยค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อวงให้พี่ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับความมุ้งมิ้งของสองคนนี้หน่อยนะคะ